กลอนอวยพรปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สวัสดีปีม้าเวียนมาสู่ ม้าโปรดอยู่นิ่งๆ อย่าวิ่งแล่น ฟังเสียงรุกปลุกระดม ระงมแดน ใช่เคียดแค้น ดื้อรั้น โลดคันไล มีสติพินิจครุ่นคิดเถิด ปัญญาเกิดแก้วพร่าง สว่างไสว ทางโมโห โมหัน หลีกมันไป กิเลสไล่โลดเล่น อย่าเต้นตาม ให้แย้มยิ้ม อิ่มกมล กุศลรัก อุปสรรคหนักหนา ฟันฝ่าข้าม สัพพโรคโศกทุกข์ไม่คุกคาม เรืองอร่าม ราศีทั้งปีเทิน โดยทีมงานฝ่ายบริการข้อมูลข่าวสาร หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus มูลนิธิคนตาบอดไทย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและองค์กรเครือข่าย ประพันธ์โดย นายชูพงษ์ ตรีวัฒน์สุวรรณ
สวัสดีท่านสมาชิกผู้ฟัง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ทุกท่านครับ ผมต่อพงษ์เสลานนท์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เนื่องใน วาระดิถี วันขึ้นปีใหม่ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทน คณะกรรมการบริหารเจ้าหน้าที่ นะครับ และก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานในส่วนของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย มูลนิธิคนตาบอดไทย นะครับ ได้ กล่าว อวยพร วันปีใหม่ ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ชีวิตนะครับ อย่างยิ้มสู้ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จในการ ดำรงชีวิตนะครับ ในการศึกษาในการประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข ผมมี เรื่องมาเรียนทุกท่านนะครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีกิจกรรม มากมายนะครับ ที่ทำให้กับท่านสมาชิก แล้วก็ทำในเรื่องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นี้นะครับ ข้อมูลคนตาบอดที่ จดทะเบียน กับคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ นะครับมีจำนวนตัวเลขเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ย มีจำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กับอีก หกสิบเก้า คน มีคนตาบอดเพิ่มขึ้นนะครับจากปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น คน ต้องเรียนว่า ทุกวันที่ผ่านไปนะครับก็เราก็จะมีเพื่อนคนตาบอดเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วก็นี่ถือว่าเป็นภาระ หน้าที่ที่ หนักนะครับสำหรับสมาคมในการที่ต้องทำให้ สิทธิทั้งหลายที่อยู่ในกฎหมายนะครับที่ พลเมือง อย่างเราเนี่ยพึงมีพึงได้เนี่ย ให้สิทธิเหล่านั้นเนี่ย แปลงไปสู่ความเป็นจริงนะครับสามารถที่จะจัดเป็นสวัสดิการของรัฐ ให้กับพี่น้องคนตาบอดทุกคนนะครับซึ่งอันนี้เป็น ปณิธานความมุ่งมั่นนะครับที่ทางผมเองและคณะกรรมการบริหารทุกคนเนี่ยพยายามที่จะดำเนินการให้เป็นจริง โดยเร็วที่สุดนะครับและผมหวังว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับสมาคมคงจะมีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่จะให้ท่านสมาชิกเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะและก็ได้ติดตามการทำงานของ ผมเองและคณะกรรมการบริหารในทุกภาคส่วนนะครับผม ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับและขอให้ทุกท่าน ได้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องคนตาบอด พี่น้องคนพิการทางสื่อสิ่งพิมพ์ ผู้ด้อยโอกาส ที่มีปัญหาในการเข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสื่อสิ่งพิมพ์ ผู้ใช้บริการ ข้อมูลข่าวสารผ่านโทรศัพท์อัตโนมัติ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ที่รักยิ่งทั้งหลายครับ ในโอกาสที่เรากำลังจะก้าวไปสู่ ศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผม ขอ อาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลกที่ท่านนับถือ ตลอดจน เดชะบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และ ดวงพระวิญญาณ ของบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าทั้งหลาย จง โปรดประทาน พรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา โดยเฉพาะ หากความคิดนั้นเป็นสิ่งที่ชอบ ที่ถูกต้อง สร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยจิตใจ ที่เปี่ยมล้น ด้วยความร่าเริงเบิกบาน ปราศจากซึ่งความเศร้าหมอง สิ่งใด ที่ได้เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา นำความทุกโศก มาสู่พี่น้องทั้งหลาย ก็ขอให้สิ่งนั้นจง มาลายหายสิ้นไป สิ่งใด ที่นำแต่ความยินดีปรีดา มาสู่พี่น้องทั้งหลาย สิ่งนั้น จงเพิ่มพูนมากขึ้น และ ปีนี้ ขอให้เป็นปีของการที่ พวกเราทั้งหลาย จะได้ร่วมมือกัน สร้างสรรค์ ประโยชน์ ต่อวงการ คนพิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราที่ มีข้อจำกัด เสียเปรียบ ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและความรู้ กระผมเชื่อว่า บริการ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ จะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นกลไกหลัก สำคัญ กลไกหนึ่ง ในการทำให้พี่น้อง สามารถที่จะ สำแดง ความปรารถนา ในการใฝ่รู้ เพราะความรู้นั้นเนี่ย จะนำชีวิตไปสู่ ความถึงพร้อมในอีกหลายประการ ขอให้ท่านทั้งหลายจงรักษาคุณงามความดีที่ท่านได้ สร้างมาโดยตลอด สิ่งใดที่ท่านได้กระทำลงไป ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ทบทวน และ ตั้งต้นใหม่ ทำในสิ่งที่ดีงามต่อไป ขอให้ทุกคนมีพลังชีวิต มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญา ตลอดจนจิตวิญญาณ ที่หาญกล้าทางจริยธรรม ขอให้ท่านทั้งหลาย จง เริ่มต้น วันที่หนึ่งมกราคม และตลอดทั้งปี ด้วยความสดชื่นเบิกบาน และประสบความสำเร็จ ตลอดไป ขอบพระคุณมากครับ จากผมมนเทียนบุญตัน ผู้รับใช้ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ลาทีนะ ปีเก่า สองห้าห้าหก ไม่หยิบยกเรื่องเก่ามาเล่าขาน ต่อไปนี้มีแต่จิตชื่นเบิกบาน รับวันวานปีใหม่พาสุขใจ ขออวยพรนำความสุขส่งมาให้ ทุกท่านได้พรประเสริฐเลิศไสว มีสุขภาพแข็งแรงพลานามัย ไร้โรคภัย ไร้ทุกข์ ไร้กังวล มีอาชีพการงานขอให้พบ ได้ประสบความเจริญทั่วแห่งหน มีกัลยาณมิตรจิตใจที่ซื่อตรง พร้อมนำส่งหนุนนำความเจริญ ชมรมอาสาสมัครเพื่อนคนตาบอด พร้อมจะบอกมอบความรักให้เสมอ กับสมาชิกทุกท่านและเพื่อนเกลอ ให้สองห้าห้าเจ็ดพบเจอ ความสุขเอ่ย สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปนะจ๊ะ
เรียบเรียงและอ่านโดยเนตรอัมพรกฤษณปานี หรือดา หรือตาฟ้า หนึ่งในอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียงให้คนตาบอด และตัวแทนจากชมรมอาสาสมัครเพื่อนคนตาบอด สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับสมาชิกทุกๆท่านค่ะ